และในเช้าวันถัดมาณมหาวิทยาลัยมอเปี้ยน อ๋อฮะ ห้องไม่ได้ล็อกอย่างนั้นเหรอ ฮะ ว่าไง ท่านอัจฉริยะผู้ยิ่งใหญ่ในที่สุดนายก็มาสักทีนึง และบนโต๊ะทำงานของหนิงเป่ยก็ได้มีชาที่เพิ่งชงร้อนๆวางอยู่บนโต๊ะ ชานี่เธอเป็นคนชงเหรอ ไม่ใช่ของฉันหรอก นั่นเป็นชาที่จิงหยุนเตรียมเอาไว้ฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของนายนะ เขามานั่งรออยู่ที่นี่เกือบสองชั่วโมงแล้วแต่ลูกหมาใจร้อนอย่างไอ้หมอนั่นพอเห็นว่านายไม่มาสักทีก็เลยหนีไปเที่ยวแล้วนะ ฝากตัวเป็นลูกศิษย์อย่างนั้นเหรอ จะเล่นอะไรของเขาอีกล่ะเนี่ย ช่างหัวน้องชายฉันไปก่อนเถอะ นี่ท่านอัจฉริยะผู้ยิ่งใหญ่โปรเจกต์เครื่องต้านแรงโน้มถ่วงนั่นนะขอทางซือกรุ๊ปของเราเข้าไปเกาะด้วยสิ แล้วมีเหตุผลอะไรที่ฉันต้องช่วยเธอด้วยล่ะ ถ้าจะให้พูดตามตรงแบบไม่อ้อมค้อมเลยนะ ในเด็กรุ่นที่สามของสกุลถังเรามีจอมยุทธถือกำเนิดคนหนึ่งเมื่อวานนี้ แถมยังอายุน้อยกว่าจิงหยุนตั้งสองปี ก็หมายความว่าสถานะตระกูลของถังจิงหยุนกำลังสั่นคลอนอย่างนั้นเหรอ ตระกูลของเราตั้งกฎไว้เข้มงวดมาก ผู้สืบทอดจะต้องมีความสามารถที่โดดเด่นที่สุด ถ้าเกิดว่าจิงหยุนแพ้ เขาก็จะโดนไล่ไปเป็นพนักงานทำงานในบริษัท ก็ดีออกไม่ใช่เหรอ จิงหยุนรักอิสระไม่ชอบอยู่ในกฎเกณฑ์ เลือกเส้นทางวรยุทธ์แล้วยอมทิ้งตำแหน่งของผู้นำตระกูลไป น่าจะเป็นประโยชน์ต่อเขามากกว่านะ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะสิ ถ้าจิงหยุนเสียเปรียบคราวนี้ ก็ไม่มีใครเป็นกระดูกชิ้นโตขวางคออาทั้งสองคนของฉันอีกต่อไป พอถึงตอนนั้นตระกูลของเรา ตัวฉันเอง ก็อาจจะกลายเป็นแค่เครื่องมือที่มีไว้เพื่อเชื่อมสัมพันธ์ และต้องแต่งงานกับใครก็ไม่รู้ มันก็คงไม่หนักขนาดนั้นหรอกมั้ง เกียรติยศที่คลาคลุ้งไปด้วยกลิ่นคาวเลือด ในครอบครัวตระกูลใหญ่นายเองก็รู้ดีไม่ใช่เหรอ เร็วเข้า คลาคลุ้งไปด้วยกลิ่นคาวเลือดอย่างนั้นเหรอ ก็ได้ งั้นฉันจะช่วย เยี่ยมไปเลย แต่มันคงไม่ได้ง่ายอย่างที่เธอคิดหรอกนะ เอ๊ะ ทำไมล่ะ โปรเจกต์ต้านแรงโน้มถ่วงที่เธออยากมีส่วนร่วมนะ แม้แต่ตัวฉันเองก็โดนเตะออกมาแล้วด้วย คุณถูกลบออกจากกลุ่มสนทนาโดยผู้ดูแล นนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย และในขณะเดียวกันณศูนย์วิจัยแห่งหนึ่ง คือว่าพวกคุณผลิตเครื่องต้านแรงโน้มถ่วงสำเร็จแล้วจริงๆเหรอครับ ทีมวิจัยมีกันทั้งหมดกี่คนเหรอคะ เราทดสอบตัวเครื่องและได้ผลสำเร็จอย่างงดงามเลยครับส่วนทีมวิจัยนอกจากอาจารย์ของผมก็มีพวกเราที่เป็นเพื่อนร่วมคลาสกันแปดคนรวมทั้งหมดเป็นเก้าคนครับ อาจารย์ลีพูดอะไรหน่อยสิครับ เออเออ เราขอเรียนให้ทุกท่านทราบว่า นี่เป็นเครื่องต้านแรงโน้มถ่วงเครื่องแรกของโลก หากไม่มีน้ำหนักบรรจุภายใน สามารถลอยได้สูงสุดที่ สิบ เมตร ปัจจุบันรองรับน้ำหนักสูงสุดที่ ห้าสิบ กิโลกรัม และขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า สุดยอดเลย สมแล้วที่อาจารย์เขาทุ่มเทกับโปรเจกต์นี้มามากกว่าสิบปี แอม น่าสนใจจริงๆเลย แต่ว่าศาสตราจารย์หลี่คะ เครื่องต้านแรงโน้มถ่วงเครื่องนี้ มาจากฝีมือของคุณจริงๆอย่างนั้นเหรอคะ ถามแบบนี้มันหมายความว่ายังไง อาจารย์ของผมวิจัยเรื่องพลังต้านแรงโน้มถ่วงมากี่สิบปีก็ไม่รู้ ทั้งเหนื่อยและยากและลำบากตั้งขนาดไหน กว่าจะผลิตเครื่องนี้สำเร็จ อย่ามาสงสัยอะไรพล่อยๆเด็ดขาดนะ หยุดพูดสักทีเถอะไอ้ตอแหล เย้ย ถ้าแน่จริงก็ลองพูดอีกรอบสิ